สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ วิธีการทำรูปภาพนะ ให้มันขยับได้นะ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนนะ ที่ลงเป็นสร้างภาพจาก ChatGPT ให้เป็นตัวการ์ตูน Art Toy 3D นะ ที่กำลังฮิตเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ย้อนกลับไปทำได้นะ ก็มันจะทำให้ภาพขยับได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะ น่ารักน่ารักประมาณนี้นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ โดยเราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Pixverse นะทุกคนนะ แอป Pixverse ก็สามารถโหลดฟรีได้ใน App Store ได้เลยนะนี่ แอปฟรีเนาะ ใช้ได้ทั้ง Android และก็ iOS นะคะ นี่เขาก็จะมีเครดิตให้วันละ 60 นะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้ เขาจะรีเซ็ตทุกวันเนาะ พรุ่งนี้มันก็จะมาเติมให้ถ้าเราใช้หมดนะ ก็ใช้ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ใช้ ChatGPT ในการขอ prompt ในการมาสร้างวิดีโอ ก็คือ prompt ก็คือคำสั่งนั่นเองนะ เราก็จะใช้ ChatGPT ก่อนนั่นเองนะ ก็ไปที่ ChatGPT ก่อนเลย แนบรูปที่เราต้องการจะให้มันช่วยสร้างนะ ก็มันจะได้เก็บรายละเอียดเนาะ เราก็ใส่ข้อความว่านะ ทุกคนใส่ข้อความว่า ขอ prompt ในการสร้างวิดีโอนะ ในการสร้างวิดีโอโดยให้ตัวการ์ตูนเดินออกมาแล้วหยิบมือถือนะ เราก็จะพิมพ์ประมาณนี้นะทุกคนนะ เราอยากให้มันเป็นยังไงสามารถบอกระบุได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์แบบนี้ก่อนนะ ขอ prompt ให้ตัวละครเดินออกมาหยิบโทรศัพท์นะ ก็จะพิมพ์ไปประมาณนี้ก่อน เดินออกมาแล้วคุยโทรศัพท์ประมาณนี้นะ เราก็พิมพ์ไปเท่าที่เราอยากได้นะ เสร็จปุ๊บก็กดส่งได้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ คุยโทรศัพท์แบบนี้นะ ก็พิมพ์ไปเลยนะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องทำตามเราก็ได้นะ ทุกคนคิดว่าอยากให้ตัวการ์ตูนของเราเป็นยังไงก็พิมพ์ได้เลยนะทุกคนนะ กดส่งนะ ทีนี้พอกดส่งปุ๊บ ตัว ChatGPT ก็จะสร้าง prompt ขึ้นมาที่เป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะทุกคนนี่ มันก็จะสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเราก็ก๊อปส่วนตรงนี้ไปนะ Copy ไปวางใน Pixverse นะ ก็ไปที่ Image to Video นั่นเองนะ เราจะสร้างรูปภาพให้เป็นวิดีโอเนาะ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะ ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการทำนะ ที่เราสร้างไว้นะ ก็คือตัวนี้ เสร็จแล้วกดวางได้เลยนะ กดวางได้เลย ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆนะ กด generate ได้เลย แค่นี้รอสักครู่นะ รอสักครู่ไม่ถึง 1 นาที หรือประมาณ 1 นาทีเนี่ยแหละทุกคนเนาะ เขาก็จะสร้างวิดีโอขึ้นมานะ จะสังเกตได้ว่าเครดิตข้างบนมันจะหายไปนะ เครดิตข้างบนมันจะหายไปนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเติมให้วันละ 60 เครดิตนั่นเอง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ อันนี้ก็คือวิดีโอที่เราจะได้ก็เป็นประมาณนี้นะ นี่ นี่เดินออกมาคุยโทรศัพท์ประมาณนี้ เพราะเราใส่ไว้แค่นี้นะ ทุกคนก็จะได้ประมาณ 5 วินะ นี่เนาะ ก็จะได้ตัวการ์ตูนขยับได้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะ นี่ เวลาเราเซฟมามันก็จะมีลายน้ำนิดนึงนะ ก็เพราะว่าเราใช้งานแอปของเขาฟรีนั่นเองนะ ใครไม่อยากให้มันมีลายน้ำก็อาจจะต้องเสียตังค์อะเนาะ ก็วันนี้นำมาฝากกันนะ วิธีง่ายๆนะสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่าอยากลองทำอยากลองเล่นก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราเซฟมาเนาะ มีลายน้ำนะ นี่ แบบนี้เลยนะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ